ไม่ใช่ขยับมาหาพี่ ไม่ได้หมายถึงขยับมาหาพี่ ขยับไปหากันมึงจะเถิบมาทำไมเนี่ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยกูปวดหัวแน่อุ้ยผู้ชายถอดเสื้อเยอะมากเลยอ่ะ มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
ยังด้วย รู้สึกว่าไมค์ของคุณนุกเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะคะก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ไหมคะจะส่งไมค์ใหม่ไปให้ พี่นุกติดตามช่อง Hamster Live หรือยังคะ
ยังไม่ติดตามเดี๋ยวผมกดไปนะครับ
ติดตามแล้วเมื่อไหร่จะติดใจล่ะคะ มาค่ะทุกคน เอ่อ ใครที่คิดว่าจะเข้ามาเกลียนไม่ต้องมาเกลียนนะ เพราะว่าเพชรพี่เยอะพี่มีปัญญาแจก ครบแล้ว โทษนะคะที่ต่อยหัวพี่ แล้วมึงต่อยกูทำไม มึงคิดว่ามึงโหดมากเหรอ เมื่อกี้ถ้ากูจะยิงมึงมึงตายนานแล้วไอ้ไฟอุตส่าห์จะมาตามไม่มาทำกิจกรรมแล้วมึงเข้ามาทำไมมึงไม่รู้กติกา มึงมาทำให้คนอื่นเขาเสียหาย มาทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา มึงคิดว่ามึงเท่มากเหรอต่อยหัวกู เมื่อกี้กูยืนให้มึงต่อยด้วย กูไม่รู้ด้วยว่ามึงจะยิงกูหรือเปล่า กูขึ้นไปตามมึงบนบ้านมึงยิงกูทำไม
รักพี่ข้าวนะคะ
กูไม่รู้กติกา มึงเข้ามาทำไมคะ ฮะ ไปไปไปเข้าแถวเร็ว เนี่ยมันยิงกันนะมันยิงพี่ด้วยอ่ะ ดูนะมันลงมาแล้วมันมันจะเห็นไหมว่าเราทำอะไรกัน ไปไล่ฆ่ามันน้องๆ ตามพี่มา ไปไล่ฆ่ามัน เร็ว ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามันมันตัวเดียวเองอุ้ยยังให้ไม่โดนหัวแล้วโดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว เดี๋ยวก็ต่อยกันเองคอยดูนะกูว่าไม่ต้องเล่นละกิจกรรมแบบไม่ต้องละ พอพอพอมันตายแล้วพอ ไปค่ะทุกคน วงบีบแล้วด้วยนะ จะทันไหมนะ จะทันไหมนะ กิจกรรมของเราจะทันหรือเปล่า เข้าแถวด่วนๆเลยน้อง เข้ามายืนใกล้ๆกันอย่าทำ ไม่มีเซนส์กันเลยอ่ะ น้องขยับมาขยับมาเร็วๆข้างหลังอ่ะขยับมา กรุณามองคนข้างๆด้วยว่า แถวมันโอเคหรือเปล่า ไม่ใช่ขยับมาหาพี่ ไม่ได้หมายถึงขยับมาหาพี่ ขยับไปหากันมึงจะเถิบมาทำไมเนี่ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยกูปวดหัวแน่ <laughs> กูว่าไม่มาแล้วหรอกวันนี้เนี่ยดิบ้องบีบแล้วโอเคเริ่มคัดกันเลยแล้วกันนะถ้าทันนะถ้าไม่ทันกูจะต่อยพวกมึงให้มึงมึงต่อยกันอยู่ในนี้แหละ โอ้ยทุกคนพี่ปวดหัวมากเลยเหรอ <laughs> มาพี่จะเริ่มคัดแล้วนะทุกคนเอาละยืนนิ่งๆเรามาเริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยนะคะอันนี้ฮิปฮอปแล้วใช่ไหมเนี่ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อันนี้ไม่ฮิปฮอป นะขออนุญาตนะคะสำหรับใครที่รับไม่ได้ก็พี่ข้าวขอโทษด้วยนะคะบุกิไม่ได้ช่วยอะไร อันนี้มาเป็นเซตเลยพี่ข้าวบอกแล้วว่าอย่าแต่งเป็นเซตนะคะถึงจะเท่ขนาดไหนขอโทษด้วยนะ มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้จริงๆนะทุกคนนั่นนี่น่าจะเป็นคาวบอยมากกว่าเป็นฮิปฮอป
อ่าน
ขอโทษด้วยนะคะอย่างงอนพี่นะอู้หัวโล้นมาชอบว่ะชอบหัวโล้นมาหัวโล้นมาหัวโล้นผ่านนะเนี่ยหัวโล้นเนี่ย อุ้ยชอบสร้อยเขาอ่ะทุกคนผู้ชายคนนี้ผ่านผู้ชายคนนี้มา อันนี้ไม่ได้ คนนี้มาเป็นเซตเลยไม่ผ่านนะคะพี่ข้าวอยากได้แบบ create create นะคะผู้ชายอุ้ยผู้ชายถอดเสื้อเยอะมากเลยอ่ะ คาวบอยไม่เอา อันนี้เหมือนแบบราชาแห่งเมืองเมืองจีนนะคะ เอ่อเริ่มต้นก็ผ่านได้ไปฉันให้เธอผ่าน ผู้หญิงคนนี้ก็อุ๊ยชุดเท่ค่ะผ่านค่ะน่ารักขี้ขู่ดีแต่มันไม่ใช่ฮิปฮอปอะแค่รองเท้าหมีก็ไม่ได้แล้วนะคะไม่ค่อยโอเท่าไหร่เอ่อคนนี้ผ่านจริงมันไม่ต้องสวยหรูอะไรมากนะทุกคนอุ้ยพี่พี่พี่ชอบอ่ะอันนี้เขาแต่งตัวเก๋มากเลยพี่ชอบพี่ชอบผ่าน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 ผู้ชายคนนี้ก็หล่อค่ะไปค่ะผ่านค่ะผู้หญิงกี่คนวะอ้าวผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่เหลืออย่างละหนึ่งค่ะทุกคน
ดีค่ะ
เบิ่มควายควายบ้านมึงพูดได้ด้วยเหรอ แสดงว่ามึงโง่ควายนะเนี่ย เฮ้ยคนนี้ก็เท่ดีนะอ่ะเราให้เธอไปต่อยกันไปต่อยกันเลยเดี๋ยวพวกเนี้ยพี่ไม่อยากยิงอ่ะขอโทษขอขอโทษได้ไหมล่ะ ซีมิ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 ซีดีโอซานโยอาชีมิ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 ซีดีไปแล้วป๊อก มาค่ะหันหน้ามาเร็วโอ้ยทีละคนทีละคนบอกว่าให้เข้าแถวตอนลึกน้องๆไม่ฟังพี่เลย มาค่ะมายืนค่ะแสดงความสามารถ เอาว่ะเตะบอลน่ารักเชอะเชอะผ่านนะไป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  เอาว่ะมีท่าเต้นด้วยอ่ะ ว้าผ่าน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 สวยสวยสวย โอ้ยหัวโยกเต้นหัวโยกเลยขอโทษนะคะมา โอ้เต้นท่านี้หมดเลยอ่ะเอาท่าเต้นมาจากไหนวะทำไมพี่ไม่มีมาท่าเนี้ย อ่ะผ่านไปมาค่ะผู้ชายค่ะต่อไปเป็นผู้ชายค่ะโอ้โหฟิตมาก ไม่เป็นไรมา โบย่าว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้วิจารณ์เลยตอนนี้คือแบบโอ้หล่อรวยเท่มากมันรวยเกินไปไม่ชอบมันรวยเกินเบิ่มมันรวยเกินเบิ่ม โอเคเหลือสี่คนแล้ว <laughs> พี่ชอบคนนี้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 พี่ชอบหัวโล้นคนนี้มากพี่ชอบคนนี้พี่จะเอาคนนี้ ขอโทษนะ เหลือผู้หญิงสองคนทำยังไงเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็สำรวจนะคะนี่ พี่ชอบน้อง พี่ชอบน้องคนกางเกงเหลืองอ่ะทุกคนคนกางเกงเหลืองอ่ะพี่ขอโทษนะ ตีพี่ต่อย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 พี่เร็วเดี๋ยวพี่จะไปตายหมอกก็ได้อ่ะพี่จะได้ดู มาแล้วโอเค น้องผู้ชายมีไมค์ไหมครับฮัลโหลหัวโล้นไอ้โล้นมีไมค์หรือเปล่าโล้น น้องผู้ชายไม่มีไมค์ไม่ต้องเอารางวัล เขาไม่ขอเบอร์ แอบเมียเล่นหรือเปล่าเนี่ย ราชาออกออกชื่ออะไร ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
แล้วเหรอครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุกครับชื่อนุกครับ
เอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาค่ะ อันนี้ไม่ได้ขอเบอร์เนียนๆนะ
ครับครับ
ชื่อนกอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบห้าครับ
อายุยี่สิบห้าด้วยไม่คุกแล้วมึง มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
ยังด้วย รู้สึกว่าไมค์ของคุณนุกเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะคะ ก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ไหมคะจะส่งไมค์ใหม่ไปให้ ไม่ได้หลอกเนียนขอเบอร์นะคะ ก็ทุกวันนี้เวลาจะส่งของไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เบอร์โทรอะค่ะ
เลยไหมครับถ้างั้น
อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะคะบอกมาเลยค่ะศูนย์อะไรคะศูนย์แปดอะไรคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะเอาเรียกเป็นพี่นุกแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาอายุยี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็เขาจะอายุแบบว่าสิบหกสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย พี่นุกค่ะพี่นุกอะไรเข้าฝันให้พี่นุกแต่งตัวแบบนี้คะพี่นุก
ไม่รู้เหมือนกันครับมันมันดูเด่นดีที่หัวร้านครับ
หัวล้านแล้วก็แต่งตัวฮิปฮอปแบบน่ารักมากเลยอ่ะพี่นุกดู
ชอบที่หัวร้าน
stream ข้าวตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอคะติดตามมานานหรือยังอ่ะ
ผมก็ได้ติดตามครับเพราะว่า ดูได้พักใหญ่ๆแล้วครับ
เหรอคะชอบไหมคะ
ก็ ป่วนๆดีครับ
อุ้ยชอบเลยบ้าเหรอมาบอกชอบอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พี่นุกก็พูดไปอ่ะบ้าแล้ว ไม่อายเหรอเนี่ยคนดูตั้งพันกว่าคนเนี่ยมาบอกชอบได้ไงเดี๋ยวเหรอพี่นุกติดตามช่อง Hamster Live หรือยังคะ
เดี๋ยวไม่ติดตามเดี๋ยวผมกดไปนะครับ
ติดตามแล้วเมื่อไหร่จะติดใจล่ะคะ แฮ่แฮ่ เอางี้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคือพี่นุ๊กเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายที่แบบว่าน่ารักนะในเป็นดูฟังเป็นแบบผู้ชายที่แบบตะมุตะมิอะไรเงี้ย ขออนุญาตถามคำถามส่วนตัวได้ไหมคะพี่นุ๊ก
ได้ครับถ้าในตอบได้ก็จะตอบครับ
พี่นุ๊กสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่คะ
เอ่อสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบหกครับ
อุ้ยผู้ชายมาตรฐานไทย ต้องเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากเลยนะคะมีเฟซไหมคะ ข้าไม่ได้ขอเองนะคะพอดีว่าน้องๆคนดูเขาเรียกร้องมานะคะแบบขอวับหน่อยขอวับหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับเดี๋ยวไปครับ
มาแจกเฟซด้วยนะ จริงๆไม่ได้ดูชุดเลยนะคะไม่ไม่ได้ฟังเสียงมาก่อนด้วยไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่คือชอบความหัวโล้นเขามากเลยอะ นะโอเคค่ะมาที่น้องมิ้นบ้างน้องมิ้นเปิดไมค์ค่ะลูกน้องมิ้นบอกกูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ น้องมิ้นอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะน้องมิ้นก็แต่งตัวน่ารักมากนะคะพี่ข้าวชอบนะคะก็เป็นฮิปฮอปที่น่ารักมากโอเคค่ะจริงๆแล้วพี่นุ๊กหัวโล้นไหมคะ
ไม่โล้นครับ
<laughs> ตอนแรกเรียกเขาว่าอะไรบักโลนบักโลน ดีใจนะคะที่กิจกรรมของข้าวหรือน้องเบิ้มเนี่ยไม่ได้มีแค่น้องๆที่เป็นเด็กมากๆมาเล่นก็พี่นุกอายุยี่สิบห้าก็ยังบ้าบอมาทำตามเนาะพี่นุกเนาะ
ครับ ว่างครับว่างครับ
วางด้วยนะตอนแรกพี่นุกทำท่าอะไรนะทำไมข้าวถึงถึงชอบจริงๆไม่ได้ดูท่าเต้นเขานะชอบหัวเขา อ๋อทำท่านี้ดูเป็นคนอารมณ์ขันดีนะโอเคไปแจกเลย ส่งไปแล้วคนละหนึ่งใบครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้มาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะคะพี่นุกกับน้องมิ้นขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายนะครับ
ครับ ครับ
บ๊ายบายรักพี่เบิ้มนะคะบ๊ายบายค่ะ
รักครับน่ารักมากนะคะทุกคน ไม่เก็บอาการเก็บอาการไว้ไม่ได้เป็นอะไรเลยทำไมต้องคิดว่าแบบว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ไอ้